เมื่อบ้านเมืองเต็มไปด้วยอาชญากร แถมกฎหมายยังเอาผิดอะไรไม่ได้ ทางรอดเดียวของเหยื่อก็คือการใช้บริการแท็กซี่สายรุ้งไปแก้แค้นคนพวกนี้ให้แทนนำทีมโดยคิมโดกีคนขับรถแท็กซี่ VIP ที่ไม่ได้มีดีแค่การต่อสู้บู๊เก่งอย่างเดียว แต่ยังมี skill การปลอมตัวเข้าไปสืบคดีที่แนบเนียนสุดๆ เป็นได้ตั้งแต่มนุษย์ออฟฟิศเป็นครูเป็นหมอเป็นมาเฟีย หรือแม้แต่ชาวนาในต่างจังหวัด ขับรถอีแตนพี่แกก็ทำมาแล้วค่ะ พี่แกตีบทแตกปราบมาหมดตั้งแต่แก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านธรรมดาธรรมดามาเฟียยันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติก็ปราบมาหมดแล้ว แถมยังมีเพื่อนในทีมอีกหลายคนที่เป็นมันสมองอยู่เบื้องหลังคอยช่วยวางแผนให้ เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นซีรีส์แนว dark hero แก้แค้นสืบสวนที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งใน list ซีรีส์เรื่องโปรดเลยค่ะ เวลาแก้แค้นเนี่ยมันมันสะใจสุดๆ แถมมันยังทำให้เรารู้ทันแก๊งมิจฉาชีพไปอีก อย่างซีซั่น2เนี่ยเปิดด้วยคดีที่นักศึกษาเกาหลีโดนหลอกไปทำงานที่ต่างประเทศ แล้วให้ทำเว็บผิดกฎหมาย คิมโดกีของเราก็ปลอมตัวเข้าไปสมัครงานจนทลายแก๊งนี้ได้สำเร็จ เนื้อเรื่องเนี่ยทันเหตุการณ์มากๆเลยค่ะทำให้เห็นว่าอาชญากรแบบเนี้ยมันมีทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ และตราบใดที่อาชญากรยังไม่หมดไป เพียงโทรหาแก๊งแท็กซี่สายรุ้งกริ้งเดียว ทีมแท็กซี่สายรุ้งก็พร้อมจะไปแก้แค้นให้คุณทันทีเลยค่ะ ส่วนซีซั่น3ที่กำลังจะลงในวิววันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะได้นักแสดงกลับมาครบทีมเลยค่ะ ติงแอบไปส่องตัวอย่างมาแล้วนะ คิมโดกีของเรารอบนี้ไปแก้แค้นถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ น่าดูมากๆ เรื่องนี้เป็นคดีแบบ case by case จบคดีนี้ไปก็จะมีคดีใหม่มา บอกเลยว่าพีคทุกคดีเลยนะคะ แนะนำว่าถ้าดูมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยก็จะดูซีซั่น3ได้สนุกขึ้นมากเลย มีให้ดูทั้งซับไทยพากย์ไทยที่ Viu ทั้ง2ซีซั่นเลยค่ะ ส่วนซีซั่น3เนี่ยมาปักหมุดรอด้วยกันวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ที่ Viu เหมือนเดิม เรื่องนี้เป็น Viu Original ดูได้ที่ Viu ที่เดียวเท่านั้นนะคะ